สมาคมโรฮิงญาประเทศไทยเคลื่อนไหวขอกรรมการสิทธิ์ช่วยเหลือชาวโรฮิงญาที่ถูกจับกุมทูต 25 ชาติติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมวอนสหประชาชาติยื่นมือเข้าช่วย วันครูครูใต้รวมใจอุทิศส่วนกุศลให้ 157 ครูที่เสียชีวิตจากความไม่สงบซาบซึ้งทุกแรงใจสนับสนุนจากทั่วประเทศย้ำพร้อมทำหน้าที่เพื่ออุดมการณ์ครู เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในวันครูนะครับ 16 มกราคมนะครับวันนี้ก็หลายท่านคงมีโอกาสได้รำลึกถึงครูที่สอนท่านมานะฮะตั้งแต่ระดับชั้นไหนก็ตามแต่นะฮะบางท่านก็มีโอกาสอาจจะมีโอกาสได้ไปเจอคุณครูตัวจริงด้วยซ้ำไปบางท่านก็มีโอกาสโทรศัพท์ไปหาคุณครูนะฮะบางท่านก็อาจจะไม่มีโอกาสเพราะว่าครูนั้นอาจจะจากไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความเห็นกับเพื่อนๆนะฮะทางโทรศัพท์หรือว่าทาง สังคมออนไลน์ถึงเรื่องของคุณครูนะฮะ
ครับ
ก็มีความสุขวันนี้ก็ถือว่าได้รำลึกถึงครูนะฮะได้คิดถึงชื่อครูคนนั้นครูคนนี้ นะครับย้อนกลับไป
อ่า
อืม
นะฮะคุณธีระคุณบรรจงก็คงจะ จำชื่อคุณครูได้
ครับ
สัก10 ชื่อไหม โอ้หนักใจเลย ทำท่าหนักใจเลย
ต้องค่อยๆนึกต้องค่อยๆนึกแต่ว่าครูที่จะจำได้ดีก็คือครูที่เวลาเราดื้อแล้วครูเนี่ยลงโทษหนักๆนะจำได้เลย
ใช่ คือครูที่ตีเราล่ะ
ใช่
ครูถูกตีเยอะ
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นความผิดเรื่องอะไร
โอ้หลายเรื่อง
หลายเรื่องเลย
หลายเรื่องเลยเหรอ
หลายเรื่อง
เช่น
เช่น
เปิดกระโปรงผู้หญิง
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องทำนองนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่เลยนะ
เป็นเรื่องทำนองแบบตามภาษาผู้ชาย
เช่น
เรื่องเกเรโดดเรียน
โดดเรียน
อืม
ไปชกต่อยหรือว่าเอาเสื้อผ้าออกนอกกางเกง
อื
ทำนองเนี้ย
อ๋อตีเลยเหรอถึงตีเลยเหรอ
ม
ถ้าตีเนี่ยตอนเด็กๆจำได้ว่าไม่ได้ส่งการบ้าน
โอ
ไม่ได้ส่งการบ้านติดต่อกันเป็นอาทิตย์อ่ะ
้ โอ้โห
เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
โอ้ เหรอถูกตีเลย
ถูกตีเลย
ยังมาหัวเราะอีก เอาคุณธีระถูกตีไหม
ครับ
มีถูกตี
มีใช่ไหม
มีถูกตี
เรื่องอะไรส่วนใหญ่เรื่องอะไรข้อหา
หนีเรียน
หนีเรียน
หนีเรียนไม่ตั้งใจเรียน
อืม
แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะ คือมีวันหนึ่งใจเย็นมากเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
อืมอืม อืม
ตื่นเช้ามาถึงที่โรงเรียน ไม่ใช่สิ
ทำไม
มาโรงเรียนก็ธรรมดาเสร็จแล้วกลับบ้านไป
เออ เออ
เอากระเป๋าวางเสร็จแม่มาบอกว่าเนี่ย พรุ่งนี้ครูเขาเรียกไปหา
อุ้ย
อุ้ยเราตกใจเลย
แสดงว่าครูติดต่อมาที่แม่
ครูติดต่อมาที่แม่
แล้วยังไปหาแล้ว
ว่าเนี่ยคุณครูเขาบอกว่าไม่ตั้งใจเรียน ให้ไปหาที่โรงเรียน ให้ผู้ปกครองไปพบ
อ๋อเลย
ระหว่างเทอมนะ
โอ้โห
โอ้โหผมวูบเลยใช่ไหม
เออ
ตอนนั้นวูบเลย
เออแล้วแม่ก็ไป
ไปสิ
เราไม่ตั้งใจเรียนจริง
เราก็เล่นมากเล่นซะเยอะ
ๆก็นั่นแหละไม่ตั้งใจเรียน
แล้วคุณกนกอ่ะคุณกนก
โอ้โหผมไม่มีเลยผมแบบ
ไม่มีเลยเหรอเรียบร้อยหมดเลยเหรอ
ใช่เป็นแบบเป็นตัวแทนนักเรียนแบบเชิญธงชาติเป็น
โอ้
ตัวแทนนักเรียนระดับชั้นไปจุดธูปเทียนเวลาบูชาครู
เฮ้ย
อืม
เป็นตัวแทนนักเรียนไปรำวงงานมันโอ้ยมันมีแต่เรื่องบวกอะ
โอ้แสดงว่า
ทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
จริงๆ
ใช่เหรอ
โอ้โหแบบทำไมฮะ
ตอนเด็กอยู่แถวหน้าหรือเปล่านั่งแถวหน้าหรือเปล่า
อะไรฮะ ก็แถวหน้า
อือ
เออ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แถวหน้าเนี่ย
เลยโอ้ยตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนมาก
อืม
ครับโอเคนะ
ใช่เหรอไม่น่าใช่
ใช่แต่งานวันครูที่ทั่วประเทศนะฮะให้กำลังใจกันมากเลยก็คงจะเป็นครูที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ฮะ
นะครับวันนี้ก็มีการจัดงานวันครูกันอย่างเช่นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับที่โรงเรียนนาราสิกขาลัย
อ่า
อำเภอเมืองนะครับคุณนิพัฒน์มณีผอ.สำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะครับนราธิวาสเขต
ครับ
3ก็เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรนะครับให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ เนื่องในโอกาสวันครูประจำปีนี้
ครับ
แล้วก็ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดนะครับข้าราชการครูที่นับถือศาสนาอิสลาม ก็ทำพิธีละหมาดเพื่อส่งดวงวิญญาณของครูผู้ล่วงลับนะครับและก็ขอให้พื้นที่ ใน3จังหวัดเกิดความสงบสุขที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาศาลากลางจังหวัดนั้นก็มีพิธีมอบโล่รางวัลแก่ครูดีเด่น ในสังกัดสมาคมการศึกษาเอกชนของทางจังหวัดรวม 36 ท่านจาก 24 โรงเรียนนะครับและมอบเกียรติบัตรโรงเรียนที่ผ่านการประเมินระดับดีมาก 4 โรงเรียนด้วยนะครับ
ครับ
กรรมการสภามนตรีสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยคุณสุดสายบุญช่วยก็บอกว่าวันครูปีนี้สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับอยากได้ความสงบสุข
ครับ
ซึ่งรอคอยมาปีนี้ขึ้นปีที่ 9 แล้วนะครับถ้านับตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องปล้นปืนนะฮะ
ครับ
ที่ปี 2547 นะครับ
ครับ
คุณสุดสายก็เป็นตัวแทนครูว่า อยากได้ความสงบสุขนั่นคือความปลอดภัยของครูผู้บริสุทธิ์ทุกคนส่วนเรื่องแนวทางนโยบายของรัฐที่วางกรอบไว้ให้กองกำลังไปปฏิบัติในส่วนของการรปภ.ครูและประชาชนนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องและเห็นด้วยเพียงแต่ต้องประเมินแต่ละพื้นที่ว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะฮะ
นี่โรงเรียนเก่าผมเลยเนี่ย
นี่แหละฮะโรงเรียนอะไรนารา
ที่
นาราสิกขาลัย
สิกขาลัยอ๋อเหรอ
เลอโอ
สมัยอยู่ม.ต้นเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้โรงเรียนมัธยมเหรอฮะ
โรงเรียนมัธยมครับ
เหรออ๋อเรียนจบมัธยม
จากที่นี่นะมัธยมต้นจากนาราสิกขาลัยแล้วก็มาต่อม.ปลายที่กรุงเทพนะฮะ
ต้น ที่นี่แหละที่นี่ที่เกเรใช่ไหม
เกเรตั้งแต่ประถมแล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ้เยอะเยอะ
เยอะ
ที่นี่เลย
ครับ ก็157ท่านนะครับบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะฮะ
อืม
วันนี้จริงๆเนี่ย หลายๆโรงเรียนหลายๆจังหวัดนะฮะก็ได้มีการยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับบุคลากรทางการศึกษาด้วย
ครับ
คือ ไม่ใช่เฉพาะแต่โรงเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ อย่าง ที่จังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยนะทางกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดโครงการวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานทางไกลเพื่อสันติภาพแด่ครูชายแดนใต้ แล้วก็ก่อตั้งกองทุนช่วยเหลือครูชายแดนใต้ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่อยู่ลำพูนนะฮะ ซึ่ง การจัดงานเนี่ยเขาจัดขึ้นระหว่าง 6-17 มกราคมนะครับมีนักกีฬาศิลปินดารานักร้องร่วมกันปั่นจักรยานทางไกลเส้นทางกรุงเทพถึงเชียงรายระยะทาง 990 กิโลเมตรผ่านจังหวัดต่างๆซึ่งลำพูนเป็นหนึ่งใน 10 จังหวัดที่เส้นทางผ่านด้วยนะครับ เขาก็เลยมีการรณรงค์ระดมเงินบริจาคจัดกิจกรรมเพื่อตั้งกองทุนให้ความช่วยเหลือครอบครัวและทายาทของครูที่ประสบเหตุใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ร่วมมือร่วมใจกันนะ
นะฮะแล้วก็กิจกรรมในหลายๆจังหวัดก็คล้ายๆกันนะฮะถ้าภาคใต้ก็จะไว้อาลัยให้กับครูที่เสียชีวิตไปนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ส่วนภาคอื่นๆกิจกรรมการทำบุญตักบาตรนี่ก็เยอะนะฮะ
ครับ
จะลำพูนจะพิจิตรหรือจังหวัดอื่นๆนะฮะก็ทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะฮะ
อย่างเช่นที่ยะลานะฮะที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับอำเภอเมืองยะลาท่านผู้ว่าก็เป็นประธานในพิธีรำลึกพระคุณบูรพาจารย์และกล่าวปฏิญาณตนนะครับ ก็คือวันครูเนี่ยก็รวมถึงอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคุณเดชรัตน์สิมสิริ ก็เป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลเกียรติบัตรแก่ครูในพื้นที่จังหวัดยะลาซึ่งได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลครูผู้สอนในพื้นที่รวม32ท่านเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูครูดีที่ปฏิบัติตนตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพทุ่มเทเสียสละถ่ายทอดความรู้และปลูกฝังความมีคุณธรรมนะฮะ
ครับ
ที่ปัตตานีนะครับก็จัดขึ้นที่หอประชุมโรงเรียนเบญจมราชูทิศ คุณประมุขละมุนนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับ ก็จัดขึ้นใน3เขตพื้นที่การศึกษาเลยนะครับเขตพื้นที่การศึกษาเขต1จัดขึ้นที่หอประชุมโรงเรียนเบญจมราชูทิศเขตพื้นที่การศึกษาเขต2จัดขึ้นที่โรงแรม CS ปัตตานีเขตพื้นที่การศึกษาเขต3จัดขึ้นที่ว่าการอำเภอสายบุรีนะครับก็มีข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมจัดกิจกรรมภายใต้ชื่องานว่าเฉลิมพระเกียรติพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเป็นครูก็มีพิธีไหว้ครูอะไรด้วยนะครับ
ครับ
นี่นะฮะแล้วก็รำลึกถึงครูที่เสียชีวิตไป157ท่าน
ครับ
157 ท่านนะฮะครูที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นก็ถือว่าเป็นครูที่รับภาระหนักมากๆนะฮะปกติภาระครูก็หนักอยู่แล้วแต่ว่าที่นี่นั้นต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ
นะครับในขณะเดียวกันนั้นจะอ้างเรื่องความไม่ปลอดภัยไม่ไปสอนลูกศิษย์ก็ไม่ได้ก็ต้องไปสอน นะฮะ
นะครูที่3จังหวัดเนี่ยบางท่านเขาก็ยอมรับนะครับว่าการเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นบ่อยๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันทำให้คุณภาพของเด็กนักเรียนเนี่ย ตกต่ำลงไป นะเพราะโอกาสในการเรียนการสอนเนี่ย เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หยุดใช่ไหมฮะเดี๋ยวก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นนี่นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยที่มีวันครูนะฮะ เราไปดูนะฮะ ประเทศอื่นๆเขาก็มีวันครู
ครับ
นะฮะอย่างของเราเดือนวันนี้16มกราคมใช่ไหมฮะ ถัดจากเราไปเนี่ยนะฮะก็จะมีประเทศ แอลเบเนีย เนี่ยวันครูตรงกับวันที่7มีนาคม สโลวีเนีย28มีนาคม สาธารณรัฐเช็กก็28มีนาคมนะฮะ แล้วจีนวันที่10กันยายน หรือสิงคโปร์วันที่1กันยายนนะฮะไต้หวัน28กันยายน เกาหลีใต้15พฤษภาคม เวียดนาม20พฤศจิกายนเนี่ยนะฮะโอ้โหหลายประเทศเลยมีวันครูนะฮะ
วันครูเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 ขออภัย 2499 แล้วนะครับ มีมานานหลายปีแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะครุสภาจะจัดให้มีการประชุมสามัญครุสภาประจำปีก็จะเป็นวันที่ บรรดาผู้แทนครูทั่วประเทศเนี่ยจะเดินทางมาแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมาที่ครุสภา แล้วก็มีการซักถามประเด็นข้อข้องใจต่างๆการดำเนินการต่างๆนะฮะ แล้วปี 2499 เนี่ยนะครับในการประชุมสามัญครุสภาประจำปีเนี่ยตอนนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น เป็นประธานกรรมการอำนวยการครุสภากิติศักดิ์ด้วยก็ได้ ปราศัยกับที่ประชุมครูทั่วประเทศบอกว่า ครูเป็นผู้ที่มีบุญคุณเป็นผู้ที่ให้แสงสว่างในชีวิต ข้าพเจ้าคิดว่าวันครูควรจะมีสักหนึ่งวันสำหรับให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายได้แสดงความเคารพสักการะ นะฮะก็เลยกลายเป็นที่มาของวันครูในวันนี้นะครับ
16 มกราคม
ครับ
นะฮะ ก็สืบเนื่องจากมีสภาครูที่เรียกว่าครูรุสภา
ครับ
ครูทุกคนก็ถือว่าเป็นสมาชิกของสภาที่นี่นะฮะ ก็มาประชุมสภากันนะประชุมครุสภากัน แล้วก็จัดมาเนิ่นนานนะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าวันนี้มีอีกหลายเรื่องนะฮะเหนือเมฆ2กลับมาเป็นที่พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าผู้กำกับวันนี้นะฮะทั้งผู้กำกับทั้งผู้สร้าง คุณนกฉัตรชัยคุณนกสินใจคุณนนทรีนะครับได้เข้าไปให้ข้อมูลกับทางกรรมาธิการ
ครับ
แล้วก็เปิดใจกับสื่อเป็นครั้งแรกนะฮะหลังจากกลับมาจากเที่ยวพักผ่อนที่เลบานอน
ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ